กราบเรียนพนท่านพลเอกประหยัดจันทร์อังคาร และลำดับต่อไปจะเข้าสู่พิธีการมอบ ไอโฟน สิบสอง ฟรีจากภาษีประชาชน ให้กับข้าราชการระดับสูงจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่อง ซึ่งในโครงการนี้เราได้ใช้งบประมาณไป สองจุดหก ล้านบาท ถือว่าเป็นโครงการที่ใช้เงินภาษีได้อย่างถูกต้อง คุ้มค่า คุ้มราคา เวลาเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าราคาข้าวจะตกต่ำ ราคาน้ำมันจะสูง ผักชีจะแพง ราคาข้าวแกงก็แพง ราคาเนื้อหมูก็ขึ้น ประชาชนเดือดร้อน มีรายได้น้อยลง หรือเด็กๆที่เรียนออนไลน์จะขาดแคลนสมาร์ทโฟนในการเรียนออนไลน์อยู่ก็ตาม เราก็พร้อมที่จะใช้งบประมาณจัดซื้อของฟุ่มเฟือยเหล่านี้ เพื่อมอบให้เป็นขวัญกำลังใจ และเป็นเครื่องมือปฏิบัติงานให้กับข้าราชการระดับสูงทุกท่าน ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะใช้ฟังก์ชันโทรศัพท์ไม่ครบ แต่ถึงรอบเปลี่ยนมันครบ เพียงเท่านี้เราก็ซื้อเปลี่ยนให้ใหม่ได้ และจากนี้เป็นต้นไป กระผมขอกราบเรียนเชิญพณท่านประหยัดจันทร์อังคาร ได้ให้เกียรติมอบ ไอโฟน สิบสอง ฟรี จากภาษีประชาชน ณ บัดนี้ครับ กราบเรียนเชิญครับ สิ้นหวังจริงๆ